สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับอ้อมอีกแล้วนะคะ กับช่องโปรฟอร์ดวันนี้นะคะ อ้อมไม่ได้มารีวิวรถนะคะ แต่อ้อมจะมาส่งความสุขนะคะ ส่งท้ายปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นะคะ ข้ามไปสู่ปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ให้กับคุณลูกค้า วันนี้นะคะ อ้อมมาส่งความสุขนะคะ พร้อมกับครอบครัว ส่งให้คุณลูกค้านะคะ ทุกท่านเลย ยังไงขอให้คุณลูกค้าทุกท่านนะคะ ที่เป็นลูกค้าของอ้อมนะคะ ไม่ว่าจะลูกค้าโตโยต้าลูกค้ารถยนต์ฟอร์ดหรือลูกค้ามือสองนะคะ หรือว่าใครที่ดูรถกับอ้อมไว้แล้วยังไม่ได้ตัดสินใจนะคะ ขอให้ทุกคนนะคะ มีความสุขตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า นะคะ ขอให้ทุกคนมีความมั่นคงในชีวิตนะคะ แล้วก็มีโชค มีลาภตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณนะคะ ลูกค้าทุกท่านที่ติดตามชมอ้อมนะคะ ทั้งทาง YouTube หรือว่าทุกช่องทางก็แล้วแต่นะคะ มีอะไรยังไงโทรหาอ้อมได้เหมือนเดิม ขอให้ทุกคนมีความสุขนะคะ ตลอดปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ขอบคุณทุกทุกคนมากเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ
อ้าวไม่เห็นบอกเลย